พระเจ้าถึงแล้วเข้าไปมาแล้วแต่สแตกแดกตับอี๊ดโปงลาง รอ 40 นาทีนะมา 2 คนรอ 40 นาที ข้างในคนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยว รอแล้วก็ไปสั่งอาหารก่อนเดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ก่อน ก็เยอะแยะเลยมากมายที่จอดรถ มีอะไรให้ดูเยอะแยะ แล้วเดี๋ยวเขาโทรเรียกนะครับ ให้เบอร์โทร ขั้นตอนการจองคือ ไปแจ้งเขามากี่ท่าน แล้วเดี๋ยวเขาเขียนชื่อเราเบอร์โทรเราแล้วถึงคิวปุ๊บเดี๋ยวเขาจะโทรเรียกนะครับ โอเคครับ ก็ไปรับคิวมาแล้วรอประมาณ 40 นาทีนะ คนเยอะมาก คิวกับเบอร์โทรไว้รอที่ไหนก็ได้ไม่รอในร้านรอในรถ 40 นาที แล้วเดี๋ยวเขาโทรเรียกนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกร้านกันไปบรรยากาศร้านนะ ข้างหลังเป็นทุ่งนานะครับ ผู้คนก็เยอะเลย อันนี้เราอยู่ในรถ โน่นครับพี่อีทโปงลางซูมไปก่อน โน่น อยู่ในร้านครับรออยู่นู่นเลยพี่อีทโปงลาง ลูกค้าเยอะเลยแน่นร้าน ลูกค้าประจำร้านอยู่โอเค รอแป๊บหนึ่งประมาณ 40 นาทีครับ แล้วเข้าไปดูกันมีเมนูอาหารอะไรบ้าง มาชั่วโมงหนึ่งบอก 40 นาทีถึงคิวแล้วโทรมาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ไป มาถึงปุ๊บ สวัสดีครับอีทโปงลาง เมนูอาหารนะ สร้อย จากสแต็ก ปลานิลต้องซอยจูสแต็ก259กุ้งแช่น้ำปลา175อาหารราคาไม่แพงนะครับ เสือร้องไห้อย่างนี้ต้องซอยจู้ก่อนละ อันดับแรก นะ แล้วก็ส้มตำ เนื้อลวกเนื้อลายลวกจิ้มนี่ครับ สแต็ก คนเยอะเพราะว่าอาหารมันไม่แพงด้วยนะ ดักแด้ทอด มาเดี๋ยวสั่งกันก่อนเลย ก็นี่มารอประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะคิวคนเยอะมากตอนนี้ก็ได้มานั่งแล้วได้โต๊ะบรรยากาศดีด้วยริมทุ่งเลย ริมทุ่งเลย สองคนมา ดีเยี่ยมเลยก็เดี๋ยวคอยดูว่ามีเมนูอาหารอะไรพี่อีฟแม่อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวน่าจะเดินมาทักทายกัน เดี๋ยวขอทักทายหน่อยนะครับก็เดี๋ยวรอดูเมนูอาหารที่สั่งมากันครับไป จะช่วงไหนคนก็เยอะตลอดนะครับ นี่ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วแวะออกมาข้างนอกหน่อย คนเยอะจริง
Later.
ครับ ตอนนี้เมนูอาหารก็มาแล้วสั่งไป 5 อย่างนะ มีเป็น signature ของทางร้านก็ซอยจุ แล้วก็ไอ้ลาบเทา แล้วก็ หอยนา ตอนนี้ก็หมกซิวครับ แล้วก็ ตับ หมูนะ เดี๋ยวลองที่แรกนี่เลย ซอยจุ ไม่รู้จะแบบไหนเอานี่ไปเลย จิ้มซอยจุกับมะระไปเลยนะครับ เนื้อสด แล้วก็น้ำจิ้มไม่เด็ด อันนี้ลาบเทา กินคำใหญ่ๆแบบนี้เลยซูมเข้ามาเลย กินคำใหญ่ๆแบบนี้เลย นะ เดี๋ยวจะรู้รสชาติ หอยนามา ยากนิดนึง อันนี้หมกซิว นี่ครับ ใช่ได้นะ
Okay. Yeah.
ลาบตับ ลาบตับ อาหารใช้ได้ครับ ผ้าขี้ริ้วหน่อย ตามลูกโดดเลย นะ มีธงด้วย สแตกแดกตับ ว้าว ร้านซอยจุ ผักที่ทำมาเป็นคำแล้วกินง่ายสะดวก ร้านไม่ต้องถามว่าอยู่ที่ไหนก็น่าจะรู้กันทั้งประเทศนะ อยู่ ใกล้ๆพิกัดใกล้ๆดรีมเวิลด์นะครับ เครื่องเคียงเยอะเหลือเกิน กระเทียมมันละ อร่อยครับ อร่อย ชอบเลย ชอบอาหารแนวนี้อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวยังไง ขออนุญาตกินก่อน เบรกไปแค่นี้ โอเค ไป บรรยากาศริมน้ำเลย รู้สึก ตับเลย มาละ ลาบเทานี่หายากนะครับ หมกเซียว หมกเซียว ปลาเผาอร่อย นี่นะ กินหมดเกลี้ยง ไม่เหลือ บิลมาแค่ 917 บาทเองนะ มีสิงห์ด้วย ราคาไม่แพงนะครับ มาดูกันได้ครับ ก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หมดไป 918 บาท ถือว่าไม่แพงนะ ห้าอย่าง อาหารแต่ละอย่าง ที่คนเยอะเพราะว่าอาหารไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็รสชาติใช้ได้ วิวดี ไม่ใช่เพราะว่าพี่อี๊ดแม่งดังแล้วคนมา ไม่ใช่ คนก็อยากมาลองรสชาติอาหารนะ ถ้าไม่ดีเขาบอกคนก็มาครั้งเดียว แต่เนี่ยใช้ได้ คอนเฟิร์ม ลองดู คนตอนนี้นะครับ สาดภาพไป บรรยากาศคนนั่งรอข้างหน้า คิวแนะนำให้มาตอนกลางวันหน่อยนะครับ แล้วก็ให้มาตอนวันธรรมดานะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงต่อคิวนะ ในการรอนะ ถ้าวันธรรมดาจะไม่เยอะขนาดนี้ แนะนำว่านะ ถ้าใครตั้งใจมา มาวันธรรมดานะ วันเสาร์อาทิตย์มาได้ แต่รอหน่อย อดใจนิดนึง ได้กินของอร่อย โอเค ในคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าเจอกันค่อยว่ากันใหม่ คลิปนี้แค่เท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย